เด้อพี่น้องเอ้ยปลูก
อ่า เอาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อปลูกบักแตงเขาก็สิเป็นหน่วย มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
น่ะ อ่า
เว้ย
ยายไล่ยายไล่ปลูก
เออปลูกบักแตงเขาก็สิเป็นหน่วย
พุ่นน่ะน่ะอีกอีกพุ่นน่ะหน่วยหนึงนี่ไป
อืม อืม
หน่วยหนึงอยู่หั่น
อืมปลูกบักแตง
แตงไร่บ่แม่นบักแตงนั่น
ปลูกอันปลูกแค่นตะลุกเด้อแต่ว่ามันเป็นบักแตงอันนี้
อืม
ปลูกบักแตงอัน
ปาด
ปลูกบักแตงอันแค่นตะลุกแต่เป็นบักแตงอันนี้
อ่อนซ่อนดอกมัน
เออมันสิเป็นลายหน่วย มันสิเป็นลายหน่วย
ต้นเดียวสันมาโผล่มาเหลือแต่พุ่นน่ะ
ต้นเดียวในเดียว
เท่าเครือเท่าเครือมาสิ
เออ
อันนั้นเป็นผักไส้เนาะเห็นเนาะผักไส้
ในเดียว อ่าผักไส้ผักไส้อันนี้บักอันอันอัน อัน
โอ้นี่บ่อันที่เจ้าบ้านน่ะป้าดที่ท่อ
กระทกโลกเออนี่กระทกโลกกำลังเป็นเป็นแล้วก็สิขึ้นเครือไปสิ
อืม
นี่กระทกโลกปลูกเกิดขึ้นเครือท้ายพังผักเขาจะใส่สวนผักที่ไร
อืมอืมอืม
อันนี้อันอ้อมแซบแบบนี้
อืม
อันนี้อันอันต้นอัน
อืม หมากอันแค่
เราแค่ปลาแค่ปลา
อืมอันซ่อน
อ่าแค่ปลาอันซ่อนต้นบักแตงอืม
ซ่อนบักแตงดอกมันโผล่มาเหลือนะพี่น้อง
ผักอันนี้ผักแค่ไร
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ผักแค่ไร ปลูก นะจง
อืม
อืม ปลูกอันอันนี้อัน ทวนทวนน้ำเต่า
อืม
ทวนน้ำเต่า
เอาท่านเต่าบันเออเออ
อืม ทวนน้ำเต่าทวนน้ำเต่า
อันพักอันนี้พักกัดหน่อยนะ
ทวนน้ำเต่าผักกาด ผักกาดอัน
หน่อยมัน
ผักกาดอันซ่อมดอกกับอันกวางตุ้ง
อ่า อ่า อ่า
กวางตุ้งกับซ่อมดอกมาเด้อพี่น้องส้มสวน
ส้มสวนส้มสวน
ส้มสวนพุ่น ผักอันกะเพรากะเพราหลายปะยังกะเพรา
หลากหลายอันนี้ก็แม่น
อันกะเพราแม่นมัดพุ่นกะเพรา อันนี้อัน อันนั้นดอก
เนี่ยฮะโอ้
น้ำเต่า
ข้าวทอง
อืมน้ำเต่าข้าวท่อง
อ่าข้าวทองไป
ข้าวท่องกะเพราหอระพาผักบุ้ง
ข้าวทองเจ้ากระไรนั่นนี่ตัว
อืม ข้าวท่องกะไรมาไปปลูกไหมข้าวท่อง
โอ้ยมีอยู่
อันนี้อันนั้น
ข้าวทองมีอยู่
อันนี้อัน
กัดหน่อยกัดจ้อนบ่
อัน ผักกาดอันซ้ำดอก
ต้มดอกบ่เนี่ย
เออซ้ำดอกนี่นี่ซ้ำดอก
อืม อ๋ออันบ่บ่แม่นอันเดียวกันบ่
ซ้ำ อันเดียวกันเออบงไปซ้ำดอกอันนี้เออบงไป
โอ้ เออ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 
อันนี้กวางตุ้งนี่ซุ้มนี่ดะนานี่กับนานี่กวางตุ้ง
เออ อ๋อ
สีเหล้ากำลังเกิด
เออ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 
สีเหล้ากำลังเกิด ยังได้มักปลูก น่าจะปลูกเอาอยู่
หลากหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ
อืมหลากหลายอย่างมะละพา มะละพาแค่ปลา
อืม อืมมัดเต็มมัดพุ่น
อยู่บ้านบ้านทงหน้าบ้านบ้านพื้นๆเออบักฮุงสิได้กินหน่วย
พุ่นต้นบักฮวงพุ่นสิได้กินอยู่แต่บักฮวง มุกดีปะยัง
อันน่ะบักฮุงมุกอีกปัญญาสิได้กินหน่วยบักฮุง
โอ้
ได้กินหน่วยบักฮุง
อืมตะไคร้ก็ติดแล้ว
มันมีต้น มันมีต้นเดียวแต่ไข่กระติดละ
ไงบักพริกไงหยังเกี่ยวกับสาดลงนี่ล่ะมันสิได้นั่น
เออสาดละผุนๆมันว่าเออสาดลง
อืมอืมแล้ว
อันอันเดียวมันใหญ่กันก็มาเอาเนี่ย
อิหยัง
อัน ขิงกระชายขิงอืม
โอ้ โอ้ยวันนี้ละ
ขิง
ปลูกไป
เกิดแล้วก็มาเอา
อ่า อ่าเพื่อนอ่ามาชมสวนยายไรเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนพี่น้อง
สวนผักยังไง
ค่ะมาเบิ่งสวนผักมันพอได้อยู่ได้กินของเราหั่นล่ะ
ก็ได้อยู่ได้กินปลูกไปตามภาษา
ใครอยู่ปลูกจังซี่ก็ยังได้อยู่ได้กิน
กระท่อมน้อยใช่กระท่อมน้อยเนี่ย
คันบ่มีอัน
ใช่กระท่อมน้อยเนี่ย
นั่นยายใส่กันเดี๋ยว ย่างไปไกลๆกันย่างไปไกลๆกัน
ใช่กระท่อมน้อยเนี่ยใช่กระท่อมน้อยเนี่ย ใส่
เออ
ใส่ในกระท่อมหน่อยในเฮือนในเฮือนในเฮือน
โอ้ไปเอาร้านนี่หั่นน่ะเอานี่ละกระท่อมเล่าพุ่น
ในเฮือนว่าเป็นอยู่จังไดกินอยู่จังไดยะไรน่ะ
อืม อืม
กินอยู่จังไดเป็นอยู่จังได
นี่เด้อเบิ่งพุ่น
ใส่ในเฮือนให้แน่
โอ้ยเห็นในงานเห็นเบิ่งอยู่ไหม
เออในเฮือนให้แน่ใส่ในเฮือนว่ายะไรกินอยู่จังได
อืม
กินแบบจุกๆยากๆอยู่แบบจุกๆยากๆตามภาษาด้วยลำแข้ง
อืม
หา
อืม
ลูกหมาตัวใดสิมาสนใจก็บ่มี
เอออันนี้นั่น
ลูกหมาตัวใดสิ
เอาเนาะมาแม่เนาะ
มาหา
ถ้าอยู่สิแล้วเนาะ
เฮ็ดมาสร้างให้แม่อยู่ก็บ่มี
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ลำแข้งแม่ล้วนๆ